โรงเรียนเราเอง KOSEN-KMITL หรือสถาบันโคเซนแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เด็กชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่มีความสนใจในด้านวิศวกรรมห้ามพลาด เรียนเพียงแค่ ห้า ปีก็ได้วุฒิอนุปริญญาเลย แถมยังมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ที่นี่เรามีอยู่ทั้งหมด สาม สาขาได้แก่ แมคคาทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่นี่เราจะเรียนกันเป็นภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ หรือไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนนั้น ไม่จำเป็นต้องกังวลไป เพราะที่สถาบันโคเซน เราจะเรียนไปพร้อมๆกัน โดยสถาบัน KOSEN-KMITL มีการสอบทั้งหมด สาม รอบ รอบแรกสามารถสมัครสอบผ่าน อิมวิท เปิดรับสมัครถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยการติ๊กเลือกสถาบัน KOSEN-KMITL รอบที่ สอง และรอบที่ สาม เป็นการสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์ที่สถาบันโคเซนโดยตรง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook KOSEN-KMITL หรือ